เอาโทรศัพท์แม่ไปคอมเมนต์ดูดิ
เมื่ อกี้อะไรนะ
บอกเอาโทรศัพท์แม่ไปคอมเมนต์
ฝรั่งคนเมื่อกี้เขาอมยิ้มใหญ่ ใส่ยากเย็ดกูอีกรอบ
อ้าวคนเมื่อกี้เหรอที่ได้กันเมื่อกี้ เหรอ ตายแล้ว
ฉันตาย
ฟิลเมียเช่าเวอร์
เหมือนแต่งตัวเหมือนเมียเช่าเหรอ ฉันแต่งตัวเหมือนกะหรี่เหรออุ้ย สวัสดีค่ะลืมตัวไป แต่สภาพ เนี่ยสภาพของจริงดอก
เฮ้ยอันนี้ก็สวยฟิลเตอร์เนี้ย
ทำไมไม่ทำให้เป็นแบบแอะ feel แบบนี้อยากกินอะไรอยากกินส้มตำมากเลยนะโยก
ก็นี่ไงมีน้ำพริกกะปิ
หือ
มีผักเผือกมีน้ำพริกกะปิ แล้วก็ปิ้งย่างอะไรอะปลาหรืออะไรไม่รู้อะ หน่วยแล้วหลังบ้านอะอ๋อนั่นไง จริงๆหนูก็น่าเอารถยนต์มานะ เพราะมาทางเนี้ยพอเสร็จปุ๊บมันจะได้ออกนี้เลยไงออกทางลำปลายมาศเลยกลับ
อืม โอ้ย จริงๆอยากสักพักพออะไรเสร็จฉันอยากกลับไปนอน กลับไปกินยานอนต่อไม่ไหว
ต้องไปฉีดยาซ้ำอ่ะ
ต้องฉีดซับ เนี่ยกางเกงในอ่ะ
ทางนั้นจะกลับไปปุ๊บไปฉีดยาซ้ำไม่ได้หนูพาไปฉีดก่อนแล้วหนูค่อยกลับ
กินยาไปฉีดยาซ้ำก่อนแล้วค่อยนอนอีกรอบตอนเย็นค่อยว่ากัน
มันจะได้โล่งๆไง
โอ้โหเนี่ยตอนนี้ยังรู้สึกเลยว่าหายใจร้อนมากเลย
ไม่อยากไปฉีดปุ๊บมันจะได้แบบโล่ง
เออแหละ
ขนาดเมื่อคืนไม่ได้กินเบียร์นะ แต่ก็นอนดึกตากฝนเอาไปซื้อไอ้นี่
ไม่
กิฟฟี่อ่ะอย่าบอกว่าไม่ได้ตาก
ใช่ วิ่งแบบบลึบเดียวไง
เซเว่นใช่ไหม
ไม่ร้านค้านั่นแหละ
อ๋อ
สีเล็บดีสีหีสีแตกแล้วไม่รู้
โสทำอะไร
<laughs> โซไหนโซโก้ หายดียังคะยังเลยค่ะ
แล้วมาดามเพชรชี่ทำอะไร
เป็ชชี่เหรอ นั่นเขาเป็นห้างหุ้นส่วนของโรงแรมนี้
พี่น้ำหวาน
ใครอะ
พี่น้ำ ให้พี่น้ำหวานมาคู่ไง ผลักลากเก้าอี้มา
เอาแม
ผลักลากเก้าอี้มาแม่
่ อ๋อ
บอกผลักลากเก้าอี้มานั่งลากเก้าอี้มานั่ง
มาแล้วเว้ย
สวัสดีค่ะอุ้ยทำไมวอกจังเจ๊เบียร์
แม่ฉันมาแล้ว
นี่
น้องหยกทำไมไอ้แป้งวอกจังเลยอ่ะ
ขยับมานั่งอย่างงี้
พี่น้ำหวานมานั่งกับหนูนี่มา
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไป
อุ้ย
อ่า
ตกใจว่าจะหันมาทางหนู
มาดามมากเห็นไหม
ฟ้องนะ
เนี่ยไม่ต้องแต่งเยอะก็สวย
ใช่ไหม
ชุดนี้ไม่ได้ดูโป๊อะไรเลยพี่เพชรบอกโป๊ดูแลเปล่าอันนี้คือดูแบบรัชนิกูล
รอ เดิมไม่ได้ว่านะด้วยความที่เราอะเรื่องการขึ้นไอ้พระ
เหยียบเก้าอี้มานั่ง
เราไม่นั่นนะ
นั่ง
พี่นวานครับพี่เบียร์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
พรุ่งนี้พี่เพชรไม่อยู่ใช่ไหม
สวัสดีเป็น ค่ะก็ดีใจกับเพื่อนนะคะเป็นความฝันหนึ่งของพี่ชี่นะคะกับการที่ โอเค
แล้วเราจะอยู่กันแค่สองคนใช่ไหมสองยายตายายเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็แบบ
ไม่เราจะมาแบบเรียบร้อยเราเป็นคนเรียบร้อย
ใช่ เราจะ
เพราะว่าเราเป็นลูกคุณหนูไง
มีคอน โอเคค่ะ นาเมะมาพี่น้ำหวานสวัสดีมาริโจค่ะสวัสดีค่ะ ทำไมไม่นอนพักกัน อ๋อเขานอนแล้วแต่เวลานอนเราไม่สามารถไลฟ์ในการกลนได้ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ชอบพี่น้ำหวานแต่งตัวมากจริง
ใช่ไหม ไม่ใช่เรา พอเราเป็นจากเกษตรกรแล้วก็ อันนั้นเราไม่มีโอกาสแต่งเลยเจเบียร์จริงๆเสื้อผ้า3ตู้
ก็เหมือนอยู่ประจวบนะหนูขายของเวลาเงี้ยเราไม่ค่อยมีแต่งตัวสวยเวลาเราเหนื่อยๆปุ๊บมันจะไม่มีอารมณ์แต่ง
เออ แล้วเป็นควานช้างเชื่อหรือเปล่าว่าพอเราดูช้างปุ๊บ <laughs> น้ำมันจากพวกเช้าแล้ว
พี่น้ำหวานแจกหนึ่งโป๊ะเช้า
คอมเมนต์
พี่น้ำหวานต้องแบบ
แล้วพระมากี่โมง11 โมง
11 โมง
พี่น้ำหวานงอกนะต้องยอม
งอกเยอะมาก
โอ้โหแหมพอตัวเองย้อมผมหน่อยแล้ว
ไม่ต้อง
ติคนอื่นเชีย
สวัสดี100ท่านค่ะสวัสดีค่ะ ดาราสาวนางงามอันดับหนึ่งไปไหนคะ สวยนี่ดาราสาวสวัสดีเฮจิซูเปอร์สตาร์ค่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ห้องไหน
เกลียดความสำเนียงดัดจริตนะ
เออเออ ชอบพระเบียร์มากลูกนี้ใช่สุดๆครับ
แม่อยู่ห้องไหนอ่ะ เห็นเดินแบบๆอยู่อ่ะเมื่อกี้เนี้ยไปอยู่ห้องไหนแล้ว
กี้นางก็นี่เมื่อกี้นางเดินผ่านมาเราทำไง
เออ นี่ก็ขอบคุณนะคะที่เจเบียร์มานี้รู้สึกว่าชอบใช่ไหม
บอกสิบอก
ชอบ
บอกสิบอกว่าให้เนี่ย
What happened
วันเด็ด วันเด็ดอะไรล่ะ
สวัสดีค่ะสองสาวจากคุณณภาพรค่ะสวัสดีค่ะคุณณภาพรวันนี้นะคะก็ สวัสดีน้องแซมไททันด้วยค่ะ
ขี้ ขี้ค่ะ อยู่ไปขี้กับใครเหรอ
เจ๊บล็อกหนูทำไมหนูต้องรู้ตัวสิคะว่าทำไมเจ๊ถึงบล็อกอยู่ดีพี่ไม่ได้บล็อกสุ่มสี่สุ่มห้า
พี่น้ำหวานสวยจังค่ะจีสวัสดีน้องหมวยลำเค็นด้วยค่ะวันน้องหมวย
น้องหมวยลำเค็น พี่น้ำหวานสวยเทสฟอร์ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องยารินดา
พี่น้ำหวานคือเอาจริงๆพอมองไกลๆปุ๊บ ถ้าไม่ได้รู้จักก็คือว่า
จีสวัสดีคุณบีบีเจมค่ะใช่ไหม
คนนี้ต้องเป็นเมียฝรั่งแน่นอน
อันนี้ถ้า
สองหนุ่มแมนมากฮัลโหล
ไม่บอกว่าเป็นเจ๊เบียร์กับพี่น้ำหวานนะหนูนึกว่าเป็นแบบเป้ยกับเมียพี่ชนาทเลย
รอ
ดูตอแหลนะดูปลอมไหมดูปลอมนะดูหน้าครบน่ะ
กาแฟออกฤทธิ์กาแฟออกฤทธิ์อุ้ยไม่ได้ว่าเนาะหิวข้าวยังหิวข้าวมากับข้าว
อย่างเงี้ย
กับข้าว
ไม่ได้ไม่ได้กินก่อนพระไม่ได้ไหม
กับข้าวมาดามแป้งนะคะจัดแน่นมากเลยนะวันนี้นะคะ
หนูกินที่โรงแรมมาหน่อยแล้ว
เนาะ
สองจานเลยจ้ะ
รีสอร์ทที่ดีที่สุดเนี่ยเรากำลังจะเปิดตัวแล้วก็จะพาทัวร์กันวันนี้ค่ะ
นี่มันชื่อโรงแรมเอ้ยชื่อรีสอร์ทอะไรคะ
ไซยงคาสเซิลรีสอร์ท
ไซโยง
คืนกี่พันนะหลายพันแน่
คือละ 2,400ค่ะ
โอ้โหตาย
นี่แหละค่ะน้องไอเกสคนไอ ที่นะล่ำละ
ปกติเคยนอนคืนละ 350
ทำไมไม่พักสัก2 หรือ 3 วันหน้าตาดูโรยมากจากครัวคุณเหลา
โอ้ยครัวคุณเหล่ามาก
ดาราสาวหายไปไหนคะ
เบียร์เจอผัวใน
พี่น้ำหวานสวยเกิน
ก็พี่เบียร์ว่าเจอผัวในรีสอร์ทยังวะ
เออ
กัดเก่งอีดอก เมื่อกี้นางยังพยักหน้าให้ฉันอยู่เลย
ใช่ไหม
เออ
นี่นอกจากที่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมานี่แล้ว
ชอบนี่
ไปเลิกกับเมียก่อนแล้วเอาเบียร์ไปแทน
สรุปวันนี้
พี่เบียร์ดูมีความสุขมากๆค่ะ
พอ สรุปวันนี้พอเขาเห็น
ตอนนี้ใครแดกค่ะ
สรุปวันนี้เขาเห็นตัวหนูปุ๊บเขาชอบหนูเขาชอ่บผมคนเนี้ย
นี ไม่ได้ว่าไม่ได้เมานะ เจ๊เบียร์ผ่านอาชีพมาหลากหลายอาชีพแล้วนะคะ เร็วๆนี้อาจจะเป็นมาดามฝรั่งเศสก็ได้นะคะ
โอ้สาธุแม่
ไม่เขาอาจจะชอบหนูผมสั้น
ใช่ จะรับตัวยังไงสมมติว่าเรามีฝรั่งชอบ 2,400 ค่ะความสวย69ค่ะ
เฮ้ย
ราคาเบามากค่ะ
ความสวย 69
สวัสดีคุณออมด้วยค่ะสวัสดีคุณออมคุณออมถ้ามาที่บุรีรัมย์นะคะอยากแนะนำรีสอร์ทที่นี่ค่ะ น้อง
เอาจริงนะเกลียดความดัดจริตของพี่น้ำหวานนะพอดู
ใช่ไหมชอบใช่ไหม
มันจะชอบ
สวัสดีคุณแอมชนาสวัสดีคุณแอมชนาค่ะคุณแอมชนานี่คุณแอมสบายดีเจ้าเมื่อนี้น้องนะคะก็คือว่า ถ้าคุณแอมมาเราจะเปิดรีสอร์ทนี้ให้เลยค่ะคุณแอมค่ะคุณแอมต้องมานะคะเพราะว่าตลอดระยะเวลาปีหนึ่งคุณแอมชดาเนี่ยเลี้ยงช้างของเรา1 ปีเต็มๆค่ะชลิดาเองอยากจะตอบแทนค่ะ
เขายังไม่เคยมาเลยมั้งคุณแอมอ่ะ
เขายังไม่เคยมาแล้วก็ฝากไอ้ แฟนคุณเชอรี่ด้วยนะคะอยากให้มาค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดรีสอร์ทให้เลยนะคะก็จะมีอ่างจากุจี้มีสระว่ายน้ำแล้วก็เป็น private มากๆเลยค่ะ คุณเชอรี่ชาวแคนาดาค่ะ
อยากสวิง
มา ไม่เป็นมาดามเกาหลีแล้วเหรอสิพาไม่ไม้
แม่ เขาไปยืนรอแม่ตรงนั้นนะ
กูเกลียด10,000มีไหมให้ไปพันก็พอ
น้องมาริโจ
เขาไปยืนรอแม่ข้างหลังมีคนเสร็จ
สิพาบะไม่ไม้
คนเดียวนะ
ไหนอะ
นู่นน่ะนู่นน่ะสระว่ายน้ำเขาไปยืนรอแม่ไป ไปทำงาน
สวัสดีคุณหลังเขาด้วยค่ะพี่นหวานคล้ายพี่เพชรใช่ไหมคะ สิพบะไม่ไม้ เดี๋ยวไปแน่นอนค่ะสัญญาคุณแอมสัญญากับชลิดาแล้วนะคะแล้วก็เพชรชี่ค่ะเราจะรอต้อนรับนะคะแล้วก็ชลิดาจะเปิดรีสอร์ทเนี้ยค่ะให้กับคุณแอมแล้วก็คุณเชอรี่ด้วยค่ะ
อ่านเม้น แม่บ้างเด้อ
ช่วงนี้นะคะพายุ ฝนก็อ่านเมนแม่บ้างอ่ะอันนี้คุณแม่บอก
แม่เบียร์ครับแม่ของแม่
คุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่
บอกที่ว่าตอนนี้ขอกักตัวน้องเบียร์ไว้กี่วัน
อีก10 วันค่ะ คุณแม่หนูขอตัวเจเบียร์ด้วยนะคะแล้วในสเต็กเอ็กซ์เพชชี่โซซอฟต์พาวเวอร์ จริตพี่เพชรมาก ตอบค่ะเจเบียร์ใช่ไหมเจ้าน้องโจวิปครีมติดตามเจเบียร์มาตั้งแต่สมัยซาเล้งใช่ค่ะขอให้นวันลุคนี้ดูแพงมากอุ้ยขอบคุณค่ะคุณแอมคุณแอมมานะคะมานะคะอยากให้มามากบุคคลท่านนี้ค่ะวันแรกที่เราไลฟ์นะคะคุณแอมก็ฟาดเลย
อืม อืม
แล้วก็ตลอดมาเลยนะน้องหยกพี่รู้สึกว่าคนเนี้ย สม่ำเสมอกับน้องช้างของเรามากค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ปันว่าเราจะมีพันธมิตร เป็นเจ้าของรีสอร์ทอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็คือแบบว่า ได้ไงพี่นหวาน take for มากๆจากน้องนายค่ะ
สวัสดีจ้าน้ำหวาน
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่เจเบียร์อยู่บุรีรัมย์นี่น่ารักมากเลยนะคะ
พี่น้ำหวานดูแลอย่างดีคุณแม่
ยังดีค่ะ
ไม่สบายก็พาไปฉีดยาค่ะ
ดีใจมากพี่เบียร์มาเป็นสะใภ้บุรีรัมย์เอาจริงๆเนี่ยคือเจเบียร์เป็นสายเลือดบุรีรัมย์นะคะ
พ่อเป็นบุรีรัมย์อยู่ลำไปมาศ
ค่ะค่ะ
ก็นี่ไงทางกลับบ้านเดินกลับเลยค่ะ
นี่เนี่ยทางกลับไปลำปลายมาศเนี่ยเดินไปเลยค่ะ
เดินกลับไปเลยค่ะ
ค่ะเดิน
สวัสดีคุยก็หอมขมคอได้ไงคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
น้ำหวานเอาน้ำให้หมูกินบ่ล่ะเอาน้ำบ่
อะไร หนูมาตั้งนานแล้วว่ะ
เออพอพระแต่อยู่ในครัวอยู่
ทำไม ไม่ต้องเลยเอาวีนสิ
วีน
วีนแบบดาราสิ
นู่นไงดารา
ดาราสาววีนลำหนึ่ง
ดาราเดินเดินข้างหลัง
สวยมากหญิงจริงพี่นหวานมุนิมุตตากระลองซองปีกกับพี่เพชรมากจริงใช่ไหมเจเบียร์นิ่งมากเป็นหวัดบ่อยๆนะจะดูดีถ้าปกตินะลืมปีหลังคาดีน้องมารุโจ กลัวมากแล้วก็ตอนนี้นะคะเกย์ของเขาก็ใกล้จะมาแล้วนะคะนี่ พี่เบียร์มาเปิดร้านที่บุรีรัมย์ไหมคะ
เดี๋ยวรอให้ได้ผัวรวยๆก่อนเนาะ
ตอนนี้เจเบียร์จะเขาเรียกว่าเริ่มจะหันเห
งั้นไม่ใช่คำเหตุเริ่มอยากกลับมาทำอย่างเดิม
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ยำนะคะ
สวัสดี
น้ำหวานเปิดร้านให้เจเบียร์ คุณแอมใช่หรือเปล่า
ขายในทุ่งนะ
คุณแอมใช่หรือเปล่าว่า เริ่มจะติดใจสายฝอค่ะ
ผมเจ๊เบียร์คงไม่ได้เปิดยำที่นี่หรอกน่าจะได้ไปเปิดยำที่ฝรั่งเศส
เจเบียร์เริ่มจะติดใจสายฝอค่ะพูดมาแล้ว
ภาษาอังกฤษเราก็ไม่เก่ง
No
เราไปร้องเพลงอย่างเดียว
เราว่าเจเบียร์นิ่งขึ้นชอบ
ไม่ใช่ค่ะเป็นไข้
นางเป็นไข้นะบอกว่าครั้งแรกที่นางแบบว่าไม่สบายเลยค่ะ ไม่ค่ะ พระมาแล้วนะคะซึ่งเราเองนะคะก็คือแต่งตัวไม่เหมาะสมนะคะ
ตรงไหนแม่
ไม่ค่ะด้วยความที่พระมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอยู่ในมุมของพวกเราเนาะมาไหม
ฝากดูช่วยฝากดูแลเบียร์ด้วยจ้าแม่บอก
เนี่ยคุณแม่ถ้าดื้อฉันจะ หยุ่มให้ค่ะคุณแม่
<laughs> ยุมหัวว่ะ
อ๋อคุณแม่เองเหรอ
แม่แบะแม่เป็นเหรอ
คุณแม่ไป สับแฟนคุณแม่ว่าให้สวัสดีน้องลี่มาแล้ววิพระแท้ น้องลี่สวัสดี น้องลี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอหอบอะไรมาข้าวสารเหรอ บอกเจ้าแม่บุรีรัมย์นะ
เอาดี
อันนี้แม่เราบุรีรัมย์
อ
ตัวแม่ตัวแม่เลย
ืม อืม เป็นแม่เราเลยใช่ไหม
แม่เราชลิดา
อืม อะไรนะ
ดาราสาวน่ากลัว
ดาราสาวกูทุกคน
ไหนใครชอบพูดว่ากลัวฝรั่งไงไม่จริงครับเพิ่งไปซัมติงมาใช่ไหมหญิง
ทำไมเขาว่าไงนะแม่เมื่อกี้เขาว่าไง
ไหนว่าไม่ชอบฝรั่ง
จริงๆแล้วเบียร์อยู่กับฝรั่งมานานแล้วนะ
ใช่ไหมแต่ตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลหรือว่ายังไงเจเบียร์
ยังไม่มีโซเชียลค่ะ
ตอนนั้นเจเบียร์บอกว่ายังไม่มีโซเชียลนะคะ
ตอนไหน
ตอนที่ได้แฟนต่างชาติใช่ไหม
นานาเหรอ
ไม่เคยได้แฟนไม่เคยได้แฟน
ไม่ตอนอยู่นานาตอนได้อยู่นานา
อ๋อโอเค คืนละเท่าไหร่นะ
รุ่นนั้นไม่มีโซเชียล ไม่ เพราะรุ่นนั้นอ่ะพอมีโซเชียลแล้วพี่น้ำหวานจะมีบีบีไง
เออบีบี
แปลกที่จะไม่ได้แปลกที่หรอกค่ะเบียร์ถ้าเบียร์จะบ้าบทเบียร์ก็บ้าก็บ้าค่ะแต่ว่านี่เบียร์ไข้เบียร์เป็นไข้
ใช่ไหม
และอย่างมางานบุญบ้านเขา
มางานบุญบ้านเราต้องเข้าใจสถานที่นิดนึงต้อง keep look ค่ะ
นี่
อยู่เป็นค่ะ
นี่
เพราะอยู่ไลฟ์สดขายช้างจะมัน keep look แบบนี้ไม่ได้ค่ะใครจะซื้ออะ ใช่ไหม ขายอาหารช้างมันต้องบ้าต้องแบบบ้าไปเลยไงให้คนบ้าๆเลยให้แบบ มันมีบทบาทของมันนะเนาะ
ค่ะ
ถามว่าอยู่ห้องกูค่อยพูดที่ไหนค่ะ
ต้อง entertain ใครหันซ้ายมันต้อง
ต้อง entertain
ค่ะ
entertain
เราทำหน้าที่ entertain ของเรา
แล้วพี่น้ำหวานหันหน้าออกหน้ากล้องมาเข้ามาในกล้อง
เจ๊เบียร์เป็นลูกจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
จริงค่ะวันนี้ก็ ทุกคนเคยรู้ยังว่าเจ๊เบียร์เป็น king
ไหม
เป็น king อ่ะ
เจ๊เบียร์ตัวจริงบอกนิสัยดีมาก
สำแคร์
หนังแตก เจเบคิวแปลกๆเจเบเขียนมั่วๆค่ะพี่เบนเหนื่อย
พี่อา เจ๊เบียร์คือไม่แปลกพี่เบียร์บ้าอยู่แล้วจึง
ถูกต้องครับ ตรงนี้มันเป็นคลิปลูกพ่อหนึ่งเขามาทำบุญกันเขาทำบุญกันจะให้มาแบบแหกปากแหกไม่ได้ต้องน่ารักนะ
เมื่อวานพี่เพชรบอกฝรั่ง4-5 คนตีกันแย่งเจ๊เบียร์เรื่องจริงค่ะ แล้วก็ จะตีฝรั่งคืนกัน
ตีเพราะว่าแม่ค่าตัวค่ะ
ไม่ค่าตัว
อุ้ยผมยาวๆเนาะ
แล้วพระที่นี่เขาขับรถมาเองเหรอ
อะไรนะ
พระที่นี่เขาขับรถมาเองเลยเหรอ
อ่ะจริง
กับอาจารย์
เลิศ
อยากเจอตัวจริง
พระแว้นมาเองเลยเนาะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข19อยู่ไหนครับ คุณแอมชดานี่เนี่ยน้องโยกแล้วก็เจ๊เบียร์เนี่ยค่ะแม่เราค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแอมชดาค่ะ she is behind us she is behind us
ทานข้าวไหมนะครับ
ยังครับ
น้ำหวานแนะนำแม่เราผิด
พอดี ยังไม่เสร็จ
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ
ต้องแนะนำแม่เราใหม่นะคะ
โอเคเริ่มค่ะ
น้องโยกอันนี้คือแม่ลิลลี่น้องเบียร์นี่คือแม่ลิลลี่คือตัวแม่ในบุรีรัมย์ไม่มีใครอันนี้กับนางได้ไม่ได้เรื่องเกี่ยวของว่ามาเฟียนะคะนางเป็นกระเทยที่ใจบุญเมตตาและรักทุกคนในจังหวัดบุรีรัมย์หมด
ค่ะ แล้วก็สอนกลุ่ม LGBT ได้ดีมาก
สอนอ่ะ คุณลูกสาวกำลังแนะนำอยู่เดินไปตอแหลได้อีกแล้ว
เออ
ใครมีปัญหานางช่วยชีวิตเพชรมาไม่รู้กี่รอบแล้วเขาจะเข้ามาไหม
อ๋อโอเคทุกคนได้ยินเสียงซาวด์แทร็กข้างหลังใช่ไหมคะ
ไม่เข้ากล้องก่อนไหม
อ๋อต้องเข้ากล้องด้วยเหรอไลฟ์สดอยู่
โอเคโอเค
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไปด้านหลังแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าไม่อยากขโมยซี
แล้วไป พากันหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยเอาไปหาน้ำมาอะไรมาให้น้องก่อนสิ
ไม่ พี่ลี่เชื่อหรือเปล่าว่าเพชรที่เซอร์ไพรส์มากรีสอร์ท
ฮะ
สวัสดีทุกคนนะค
นี่เลิศมาก
ใช่ไหม
ะ
โอ้แล้ว
วันนี้ก็ปฏิบัติภารกิจที่ใส่สวัสดีแม่เหล่าด้วยนะคะ
ใช่ไหม
แม่มาดูด้วยเหรอ
คุณแอมคะนี่ค่ะ
เข้ามาดู
สวัสดีคุณแม่
เดี๋ยวไป
แล้วก็คุณแอมชดา
เดี๋ยวให้เสร็จ
คุณแม่ลิลลี่ค่ะ
จะมาแล้วเราก็จะเปิดรีสอร์ทให้คุณแอม
ใครนะ
คุณแอมชดามาดูด้วยบอกว่าจะมา
อ๋อโอเค
คุยรำนะคะ
เดี๋ยวฟังขึ้นไปดูบนห้อง
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวพระเสร็จก่อนไปแล้วเหรอ
ไม่คุณไม้พาหนูทัวร์หมด
คุณมาไปแล้ว
โอเคโอเค
เอาคลิปไปแล้วประมาณ 5นาทีรีโมทมาถึงก่อนแม่ประมาณ20
หล่อนมาถึงตอนไหน อ๋อมา
นาทีแม่ออกไปข้างนอกพอดี
อ๋อฉันออกไปส่งนางรำ
ป้าเดี๋ยวเราจะเจอเขาเรียกอะไรนะหญิง ก็มาหมดกับสองสาวไปก่อนเพราะทุกคนชอบ feel สองคนนี้อยู่ด้วยกันมากนะครับเพราะพี่เพชรเนี่ยต้องตอแหลรับแขกนะวันนี้ค่ะ
อารมณ์แบบว่าเมียฝรั่งแล้วหนึ่ง
แล้วที่สำคัญนะคะ น้องเบียร์นางเจอผัวนางในรีสอร์ทนี้ด้วยค่ะ
แล้วเมื่อกี้นางพยักหน้าอีกแล้วแม่
เราพยายามซี่ผมปวดเข้าห้องน้ำรับอีก 1,100
เออนั่นไง แม่เหล่ารู้หรือยังว่าลูกสาวได้ฝ่อแล้วคุณ
แล้วก็สำรวมนิดนึงนะคะเพราะตอนนี้พระสงฆ์อยู่ที่นี่เยอะแยะนะ
อันนี้มาดามเบียร์นะคะ
แม่คนที่ไม่สำรวมคือแม่คนเดียวเท่านั้นแหละวันนี้
คะ เพราะว่าแต่งตัวโป๊กันสองพวกมึงกันสองคน
สวัสดีค่ะเพชรคนสวย
ไม่เราขายาว เราขา
อีนี่
ฟิว
ยาว
ก็โชว์นมอีนี่ก็โชว์เนินพระตะบะแตกเวอร์
นางงามอ่ะเนาะไม่ ใส่สายสะพายจากคุณแอม
นี่แม่ไม่โชว์แล้วนี่เรามีแบบนี้ปึ้ง
ดารา ดารา feel นางงามเนาะใส่สายสะพาย
นี่แค่นี้ก็ไม่โป๊แล้วเห็นไหมปึ้ง
แม่เหล่าคะ แม่เหล่าอาจจะได้ลูกเขยเป็นชาวต่างชาตินะคะ
พี่น้ำหวาน เราต้องไปเข้าไปนั่งไลฟ์ข้างในเลยไหม
เออขึ้นในดีกว่าผมว่าเออใช่ไป
พอพระนั่งนี่แล้ว แม่ถือไป
เราไปนั่งริมสระไหม
แม่
ไปนั่งริมสระ
ได้
เออริมสระ
วิริมสระนะ
แม่ถือไปเดี๋ยวหนูถือกระเป๋า
เดินมาทางนี้ดีกว่าป่ะ ทางนี้มาพี่น้ำหวานอุ้ยหนูเจ็บตรงสะโพกอะตรงที่ว่าฉีดยาจังเลยอะ นี่ค่ะ
ให้ไป
พี่น้ำหวานพูดสิคะอ่ะแม่พูดอะไร
ให้ โอเค คุณแอมชดาคะ เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นรีสอร์ทที่น้ำหวานมองว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้ำหวานคือ
พี่น้ำหวาน แต่ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นมีร่ม
ไวลูเกตค่ะ พี่เบียร์มีแฟนเป็น10 คนอยู่แล้วปกติจากน้องเทยค่ะ
เฮ้ย เมา
เดี๋ยวเราจะพาดูเลยนะคะวันนี้ก็จะมีพระอยู่จังนั้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเนี่ยนะคะคุณเราจะเปิดให้คุณอัมชดาเลยค่ะดูเลยค่ะอาจจะเบียร์เดิน
ดี
แคทวอล์กนิดนึงค่ะนี้ โอเคค่ะ รวมตัวอ้ำนุ่นชมพู่ค่ะ
ดี
เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็บรรยากาศดีมันเจเบียร์เอาดีๆ
ที่สุดค่ะแม่อันนี้แบบแนว
ค่ะ
private ไม่ต้องการความวุ่นวาย
คุณแอมชดาค่ะคุณแอมชดามาเลยนะคะคุณชลิดาจะเปิดห้องให้เลยค่ะอยู่กี่วันแจ้งชลิดาเลยนะคะ แล้วห้องเขามีแค่4ห้องนะคะในการเข้าพักค่ะ feel จะแบบว่า private มากค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุชี่นะคะเป็นอ่างจากุชี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเขาค่อนข้างที่จะเงียบเป็นรีสอร์ทที่แบบรู้สึกว่าตัวเอง อยู่บ้าน
ไม่เน้นวุ่นวายเน้นแบบ
นะคะ
สปาแบบเนาะมันแบบสปานะ
ลูเกะบีคริสต์มาสค่ะ
หนูชอบตรงไหนไหมหนูชอบตรงสวน
ใช่
มัน
น้องหยกชื่อหรือเปล่า
สามารถปาร์ตี้ได้อย่าหันกล้องมาทางหนูนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหนูฟ้อง
โอเคค่ะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยกับดาราจังเลย <laughs> แต่ละคนตั้งแต่มาเดินกับเพชรจี้มีแต่คนเป็นดาราเลยเนาะตายแล้ว ดารา
แม่ใจนี่แม่ได้ไงลูกเพราะแม่เป็นดารา
เออ
เหนื่อยกับเพชรชี่นะวันๆเนอะ
เออ
แม่กินตรงนี้ไม่ได้แม่เป็นดารา
นั่นนะ
แม่กินแบบตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เหนื่อยมาก
บุรีรัมย์ฉันนึกถึงขนมจีนน้ำยาไก่ใช่ค่ะคุณยารินดา
ตรงไหนอะ
จากพี่เบียร์โรงน้ำทีค่ะ นี่อ่ะเดินเดินแบบสับๆเลยเจเบียร์สับๆนะเริ่มเลย
ไปค่ะ
สวยอ่ะจากน้องยาสมิน นี่สวัสดีน้องยาสมินค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะกับ Facebook Live by เจ
พี่อ๋อแล้วไม่ใช่พิชชี่เหรอเออเว้ย
ไม่ได้นะนี่
อะไรอันนี้เหลือ15วัน
พบชาย
แต่งตัวคล้ายหญิง
เดอไม่ได้ว่านะ
โซนนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นนาเก่า
นาเก่า
อ๋อแล้ว
จะ
ชาวต่างชาติส่วนมากเขาไม่ชอบสาวสองที่สวยมากเขาชอบแบบนี้เกงกีเดสนี้
เขามาถมที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นชายแท้
เขาเรียกว่าไม่ได้ว่านะ taste ของ ความหลากหลายทางเพศมันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะคะอย่าง เนาะเจเบียร์
คนขาวหาที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้ำหวานสวัสดีค่ะพี่เบียร์ขาวขึ้นหรือเปล่าคะ
แต่ อะไรวะ
ฟิลเตอร์ค่ะ
ขาวขึ้นหรือเปล่าครับ
คือ
ฟิลเตอร์ค่ะ
ก็จางขึ้นหน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ
หน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยหน่อยเงี้ย
ฟิลเตอร์
อืม
หน่อยหน่อยเงี้ย
มากกว่า
เชื่อหรือเปล่าว่านี่ก็ดีใจนะกับการที่เราแบบว่ามีพันธมิตรมีเพื่อนที่เนาะแต่เราคนไม่ว่าจะเป็น People London Steak แล้วก็มาดามแป้งเจ้าของรีสอร์ทค่ะมี connect ที่ดีมากแล้วก็หลายๆท่านทางโซเชียล
โดยเดิมทีแล้วเขาก็ พี่น้ำหวานเขาก็รวยอยู่แล้วเขาก็เลยเขาอยากจะรวยทางลัดอีกหนึ่งรอบ
โดยการรับจ็อบอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยการที่
นายจะมาหาจ็อบเพิ่ม
จ็อบเพิ่มค่ะพี่เบียร์ผมสวยมากนุ่มลื่นมาก
ดูตอแหล
หมอกลงเหรอคะ หนูอยากสวยเหมือนพี่เบียร์ค่ะ
น้องต้องเป็นลุกนะ
ต่างชาติคือพม่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ อันนี้เป็นเจ้าของ รีสอร์ทเขาเป็นคนฝรั่งเศสค่ะและเมื่อวานลูกสาวคุณแม่ ไป featuring มาแล้วค่ะแม่เหลา
อะไรนะ อะไรนะ
คุณแม่เตรียม รับตัวไอ้เขาเรียกว่าเตรียมปรับตัวขออนุญาตให้พี่นวัดเพื่อดีหน่อยดี นี่นะคะเจ้าของเขาเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนชาวฝรั่งเศสมาเยอะเลยค่ะคุณแม่ โดยชลิดาก็กำลังจะสอนเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ <coughs> ให้เจเบียร์มัดใจชาว ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส นี่ถ้าว่าเบียร์ได้ผัวฝรั่งได้ชาวต่างชาตินี่เบียร์จะ
<coughs>
fade ตัวเองออกจากโซเชียลนะแล้วก็ยิงเวลาไปไหนใครทักก็จะไม่คุยด้วย
เมื่อคืนเจได้ผู้ชายฝรั่งเหรอคะพี่นวาน คืนก่อนเนาะ
คืนก่อน
คืนก่อน
คืนก่อนค่ะแล้วก็เนี่ยตอนนี้กำลังกลับมาเจอคบกันค่ะ
น
กำลัง
<coughs>
ตอนนี้กำลังดีลกันอยู่ในห้องน้ำ
างอมยิ้มอีกแล้ว
เที่ยวไหนกันคะวันนี้มาเปิดงานเปิดรีสอร์ทของมาดามแป้งค่ะ
จะชุดนี้สวยเนี่ย
<coughs>
2,500
<laughs> อย่าพูด
จะ feel จะคล้ายผ้าบาติกเนาะ
ใช่ไหมตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าราคานี้หรอกหนูหยิบผิด
ได้ก็ดีสิคะแม่เชื่อหรือเปล่าว่า <coughs> เจเบียร์เขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ exotic สำหรับชาวฝรั่ง ชาวต่างชาติมากเลยค่ะคุณแม่ แล้วก็ ถ้าเจเบียร์นิ่งแล้วก็เรียนรู้ คุยเขาเรียกว่าอะไรเนาะใจเอาไหมสมมติว่ามีฝรั่งชอบเจเบียร์ ชอบจริง
ก็เอาแหละ
ๆเอาต้องเอานะเพราะเราเป็นกระเทยแก่น่ากลัวนะเราต้องเก็บเงินเพื่ออนาคต
ต้องเอาสิ เพื่ออนาคตใช่ปะล่ะ
เรียน
ไม่ใช่หรอก
จริงๆ
เดี๋ยวเพื่อไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บจะได้แบบเพื่อมีรีสอร์ทจะได้แบบมาขออยู่ฟรีสัก2 เดือนอะไรเงี้ย
โอ้ยสมมติว่าเจ โอ้ยแต่แล้วจะไปเปิดรีสอร์ทอยู่ไหนเนาะ
มาบุรีรัมย์เลยเปิดต้องเปิดที่นะ
ถ้าเจอที่นี่ก็เปิดที่นี่เหรอ
ก็ต้อง
ค่ะ
ต้องที่นี่เลย
ชาวต่างชาติแตกตื่นเมื่อเห็นพี่เบียร์
แม่ต้องซื้อที่เลยสัก100 ไร่
ไม่นะน้องเต้ยฝรั่งไม่ชอบพนันสิ่งไม่ดีค่ะอ๋อแสดงว่าเจ๊เบียร์เล่นพนันเหรอ
ไหนคะไหน
อย่า
<laughs> ไม่ได้
ไม่เบียร์ไม่ใช่เพชรชี่เบียร์ไม่ใช่เพชรชี่เบียร์คนละ ไหนซิอะไรอะ
นี่แล้วมาหันกล้อง
ฝรั่งไม่ชอบพนันสิ่งไม่ดีค่ะ คนคนนี้เขามีอคติอยู่เดิมอยู่แล้วเขามีอคติไม่จำเป็นต้องตอบคนแบบนี้
แกมบอล อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องตอบ
โอเคค่ะ
ปล่อยให้เขาเป็นอากาศอยู่งั้นพอไปให้คุณค่าทำไมอะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนเดียวบนโลกใบนี้
โอเคค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าให้คุณค่ากับคนแบบนี้
การพนันที่เจ๊เบียร์สูญเสียเยอะที่สุดคือพนันอะไรคะ เอาพูดมาเลยค่ะ
ตอบคำถามค่ะช่วง
สล็อต
สล็อตแต่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองเล่น
เหรอ หรอ
ใช้ค่าคอมมิชชั่นเล่น
หลอด
ได้ค่าคอมมิชชั่น150,000
หรอ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ฟักเงินตัวเองเล่นค่ะ
โอ้ ทำไมได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คนอื่นเขาเล่นเราได้เปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อเหรอ
เราก็เอาเปอร์เซ็นต์เขามาเล่น
โอ้เลิศ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เข้าตัว
ดีนั่นน่ะอืม
เราเอาเปอร์เซ็นต์มาเล่นนะเราเอากำไรมาเล่นเนาะ
อืม หนูรักพี่เบียร์อย่าบล็อกหนูนะอ๋อ
แต่ถ้าหนูยังพูดอีกเดี๋ยวพี่จะส่งหนูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อืม
ถ้าหนูคุยกับใครถ้าหนูมีอคติอยู่ในหัวใจหนูจะไม่เลิศนะลูก
จริงหรือเล่นจ้า จริงหรือเล่นจ้าจากคุณแม่ครับ
จริงเหรอเล่นอะไร
จริงหรือเล่นคะจริงหรือเล่นหรือเล่น
อุ้ยกูอย่าลืมอยู่ว่าแม่กูอยู่
เออนี่เริ่มละ
แต่ถามว่าสล็อตแต่มัน
หนูชอบหนูบอกเฉยๆพาเจเบียร์มาหาปอแล้วคะใช่ค่ะ
ไม่ได้หมดเยอะมันไม่ได้หมด ถามว่าคนเรา
เขากำลังปลูกต้นรักค่ะ
พอมองว่าเป็นเจเบียร์ปุ๊บ พอมองว่าเป็นเจเบียร์เนี่ยคำว่าเจเบียร์น่ะ
อืม
ผิดไปหมดแต่อย่าลืมเบียร์ไม่ได้คนเดียวหรือคนแรกของโลกใบนี้ที่ทำอะไรแบบนี้
อืม อืม
คนอื่นพูดตรงๆเหี้ยกว่าเบียร์เยอะ
โอ้
แต่เขาไม่ได้ชื่อเบียร์ไง นี่คือคนธรรมดา
ได้ค่ะ คอมเล่นเลิกรักอ๋อพาเจเบียร์มาหาปอแล้วค่ะใช่ค่ะเขาหากันแล้วค่ะ
ได้กันแล้ว
หนูเป็น FC ค่ะแค่บอกจากคุณ
คนที่บอกกับคนที่เหน็บน่ะมันจะมีเส้นบางๆนะ
ชัยการค่ะ วันนี้ชุดเลิศจากน้องเอพริลนะสลา
เบียร์ไม่ได้เป็นคนโง่นะแต่เบียร์แกล้งโง่อ่านปุ๊บเบียร์รู้เลยว่าคนนี้จริงใจหรือเหน็บแนม
อืม โอเคครับ
เบียร์ไม่ได้โง่แต่แกล้งโง่
อืม โอเคครับ
พอเวลาเบียร์ด่าก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เจ๊เบียร์เท่ากับถูกค่ะ
ถ้าเวลาเบียร์ปลอมใส่ก็ไม่ชอบ
แล้วไม่นั่งล่ะไม่เมื่อยหรอ
ไม่
ชอบพี่น้ำหวานเดินแบบหุ่นสับมากจากน้องเอนี่ค่ะ
ดีพี่น้ำหวานเดินช่ำ
เนอะ
พี่น้ำหวานเดินช่ำ
ร้านแซลมอนหนูรอเจ๊เบียร์อยู่เด้อ
อ๋อขอบคุณค่ะที่ฉะเชิงเทราแม่น่ากินมากพี่น้ำหวาน
พะ รอ
โอ้
ไม่เคยไปยังเคยไปแล้วเหรอ
ไม่เคยแต่นาง
เจ๊เบียร์เต้นระบำใต้น้ำให้ดูหน่อยค่ะ
วันหลังไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ขับรถไปได้นะกลางวันแป๊บๆวันไหนถ้าไม่มีงานอะ
นางขายแซลมอนอะไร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 แซลมอนนี่แหละ
ได้ค่ะเมื่อวานก่อนค่ะคุณแม่
แต่มีแต่แซลมอนหมดเลยน่ากินแล้ว
ไม่
นางได้แล้วก็ตอนนี้
วันหลังอยู่กรุงเทพถ้าเกิดวันไหนไม่มีงานเราขับไปได้แป๊บเดียว
กำลังจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะ
ฉะเชิงเทราก็ ไม่ไกล
ซื้อว่าคนนี้เขาปลูกต้นรักล่ะเจ๊เบียร์โอเคไหม
เขามีเมียแล้วแม่
อ๋อ
เขาไม่ได้หักคาไว้นี่
เขามีเมียแล้วว่า
ก็ไม่ได้หักคาไว้กลัวอะไร
เขามีตังค์ไหมอะ
มี
ไปเลิกกับเมียก่อน
ถ้าไม่มีตังค์ก็จะให้แม่ได้ไงแล้วตั้ง 4-5 พัน
นี่ รักคนอ่านคอมเมนต์จากน้องเอพริลค่ะขอบคุณค่ะ
ตอแหลยกแล้วตอแหลก่อนในตอนนี้คอมเมนต์ไม่ตอแหลละมึงเนี่ยนะ
บางทีเจก็คิดเยอะไปนะคะ
ไม่ได้คิดเยอะ ขนาดพี่นวันอ่านอะไรพี่นวันยังชะงักเลย
อะไรก็ได้แซลมอนฉะเชิงเทราแม่
เห็นไหม คนเราถ้ารักกันจะไม่ฉีกหน้ากลางไลฟ์สด
ขอดูหุ่นพี่น้ำหวานหน่อยค่ะ
มา คุณแม่ยืนเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บึ้ง ไปค่ะ หนึ่งช็อต เดินมาคุณแม่
มันเห็นหรือเปล่า
ไปปึ้งปึ้งดีเบานิด ดี เออ เออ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 สับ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 แล้วก็ลงน้ำอีกเลยเออสะโพกกี่รอบ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
เออสีเขียวสีเดียวกับสระน้ำเลย
อืม
เนี่ยสีเขียวมาดามตั้งหงตั้งหูเข้าตีมกันหมดเลยเออ
อ๋อเจ๊
พี่พิชชี่บอกว่าเราแต่งตัวแรงแล้วนั่นนะใส่นะ เดรสสั้นของเรายาวถึงพื้นเลย
อืม อืม
พิชชี่
ดูเลยซุปเปอร์สตาร์
โอ้ ขออนุญาตนั่งกับพื้นนะคะจบ เลิศ
เน็ตประชารัฐจากน้อง
ร้อนนะ เสียงมาเลย
เออ
เสียงมาหรือยัง
นี่ไงแม่วิธีไปถอดมัน
ลองถาม
ง่ายๆเนี่ยพี่หวานเนี่ยเออแม่เนี่ยนั่งง่ายๆเนี่ยคนเราเนี่ยคนเราจะลูกคุณหนูหรือไม่ลูกคุณหนูดูแค่นี้พอเนี่ยไหมน่ารักน่ารัก
เออ
บอกแม่ลองเปิดสิว่ามันมีเสียงยังไลฟ์สด
โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูกันนะ
แอดมินสาว
แอดมินสาวล่ำลา
ซื้อมาเท่าไหร่พี่น้ำมันอันเนี้ย
ตั้งหน่อยดูตั้ง
แค่นั้น
ไอ้โทรศัพท์เนี่ย
เออพ่อปึ้ง
หนูก็อยากได้นะแต่ หนูว่ามันแพง
<coughs> อะไรอ่ะ
ไอ้ซัมซุงอะไม่แล้วซื้อมาปุ๊บแล้วเวลาเราช็อตเงินอะไรเงี้ยมันขายราคาตก
ราคาตก
ไม่เหมือนไอโฟน
มันไม่เหมือน iPhone พี่ไม่ชอบตรงนี้
เราจะขาดทุนประมาณสัก3,000 4,000แต่อันเนี้ยครึ่งหนึ่งเลยสมมติเราซื้อมา36,000ใช่ไหมแม่
เราซื้อมาเพื่อขายเหรอวะ
เอาบางทีมันต้องช็อตไง หนูเพราะหนูเล่นแชร์
อืมเอาน้องหยกเล่นแชร์ด้วยเหรอ
เล่นสิหนูก็จะเอาเงิน
นี่นี่เนี่ยพี่นวัดไม่ได้ว่านะ ทำไมโฟทงโฟเทคอะไร เออแล้วก็เจ๊อุบลนู่นนี่นั่นเขาไปปั่นคนยังไงมาลงทุนได้เยอะแท้น่ากลัวเนาะ
ต้นฉบับ
เน็ตประชารัฐไหนออกใหม่ที่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ออกปึ้งใหม่ที่
อายุ 25 อายุ